นายมนคนเกษตรมาแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม ครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพามาเพาะ เม็ดผักหวานป่านะครับ ก่อนจะเพาะเรามาทำความรู้จักกับเม็ดผักหวานก่อนเลยครับนี่คือเม็ดผักหวานนะครับ ที่ร่อนเสร็จแล้ว ที่เราร่อนเนื้อ หวานๆออกนะครับเสร็จแล้วเรา ทำการคลุก ด้วย น้ำยากันเชื้อรานะครับ ผงกันเชื้อรา แล้วก็ผึ่งลมไว้ จนแห้งนะฮะ แห้งแล้วก็ก็เอามาแช่น้ำอีกประมาณหนึ่งคืนนะฮะ จะมาเป็นลักษณะนี้นะครับ นะฮะ ก่อนจะเพาะนะครับ นี่คือผมแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับ คือเตรียมพร้อมที่จะเพาะแล้วนะครับ แต่ก่อนจะเพาะเรามารู้จักทำกระบะเพาะก่อนครับนี่ฮะเห็นไหม นี่คือกระบะเพาะของผมนะครับเห็นไหม ผมจะตีกรอบอย่างนี้นะครับ ตีกรอบเป็นรูปอย่างนี้ จะใส่ทรายเข้าไปนะครับเนี่ย ทรายหยาบทรายก่อสร้างบ้านเราเนี่ยนะฮะ หรือว่าบางท่านจะใช้เป็น แกลบดำก็ได้นะฮะเป็นแกลบดำก็ได้ แกลบดำผมก็ซื้อมาอยู่นู่นครับแต่ผมไม่ใช้เพราะว่ามันเป็นแกลบใหม่ แกลบดำใหม่ผมเลยไม่กล้ามาใช้นะครับกลัวมันจะเค็มหรืออะไรของเขานะปล่อยให้เก่าแล้วค่อยใช้ได้นะครับ ครับท่านผู้ชมแต่ที่ผมเคยทำมา จะเป็นทรายนี่ฮะที่เพาะ ได้ดีอยู่ครับใช้ทรายก็เพาะได้อยู่ครับ เนี่ยฮะ คือเราทำเป็นกระบะอย่างนี้แล้วแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ชุ่มพอเหมาะอย่างนี้เห็นไหมนี่ฮะ แล้วเราก็ ทำการเรียงเลยนะครับ เนี่ยผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เราจะเรียงอย่างนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะขีดขีดเส้นซะก่อนนะครับใช้มือขีดก็ได้ หรือจะเป็น เอาไม้ขีดก็ได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ฮะขีดอยู่ประมาณเป็นร่องอย่างนี้นะครับเห็นไหม ขีดเป็นร่องอย่างนี้ แล้วเราก็วางเลยนะครับ วางแต่แต่ต้องวางให้ลายยาวนะครับดูนะฮะ อย่าไปวางลายตั้งอย่างนี้นะฮะวางลายยาวนะฮะนอน เป็นรูปไข่รูปไข่นอนนะครับ นอนอย่างนี้หนึ่ง สอง ครับหลังจากเราเรียงเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมจะเป็นออกลักษณะอย่างนี้นะครับ เราเรียงเสร็จแล้วเราก็เอาทรายมากบนะฮะ กบบางๆนะครับ กบบางๆกบอย่างนี้ฮะ บางๆอย่ากบหนานะครับกบบางๆกบบางๆนะครับ อย่าอย่ากบให้หนานะครับกบบางๆหรือ ไม่กบก็ได้นะฮะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะ แต่แต่ผมส่วนมากผมจะกบนิดนึงครับ จะกบหนานะฮะเน้นอย่ากบหนาเก็บกบบางๆนะฮะให้บางๆ เห็นไหมอย่างผมโรยใส่เงี้ยบางๆนะครับ กบบางๆนะฮะเห็นไหม ไม่เห็นเม็ดบ้างไม่เห็นบ้างเนี่ยฮะอย่างเงี้ยครับบางๆนะครับ เนี่ยครับบางๆกบบางๆ บางๆนะครับ โรยเลยโรยไปเลย บางๆนะครับอย่าให้หนามาก นะ บาง บางนะครับอย่าหนามากบางๆนะครับ นะจะออกลักษณะนี้นะครับ กบบางๆนะฮะให้เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนี่ครับ เน้นย้ำอย่ากดอย่าอย่ากลบให้หนานะครับกบบางๆ หลังจากนั้นก็ใช้สแลมนะฮะสแลนเนี่ยฮะ เนี่ยสแลนของผม ใช้คุมเลยนะฮะ ยืดเห็นไหม ใช้คุมอย่างนี้ฮะ แต่งหน่อยนะครับ คุมหน่อยนะครับคุม ใช้สแลนคุมคุมแบบนี้ฮะ นั่นฮะสแลนคุมแบบนี้เลย แล้วก็คุมสแลนเสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับ ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรดก็ได้นะฮะถ้าฝนไม่ตก ให้รดเช้าเย็นนะครับ แต่ไม่ต้องมาเปิดดูนะฮะ ส่วนมากคนทำทีแรกๆจะชอบเปิดดูอย่างผมเนี่ย เปิดดูบ่อยนะฮะแต่พยายามจะเปิดดูนะครับ งอกแน่นอนนะครับทำแบบนี้ หรือท่านผู้ชมจะใช้กระสอบก็ได้นะฮะ กระสอบป่านนะฮะกระสอบใส่ข้าวสมัยเก่านะกระสอบ กระสอบที่ใช้ปอทำนะฮะ ใช้ปอถักนะครับนั่นแหละใช้ได้คุมดียิ่งดีกว่าสแลนอีกครับ นะฮะถ้ามีครับ แต่ไม่ใช่กระสอบปุ๋ยนะฮะกระสอบปุ๋ยอย่าใช้นะฮะมันจะร้อนนะครับ นะครับนี่ฮะทำแบบนี้ครับ ครับผม มาดูนะฮะหลังจากนั้นสิบห้าวัน นะครับสิบห้าวันเจอกัน ครับผมเดี๋ยวสิบห้าวันผมจะ อัปเดตโดยการทำคลิป ลงให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ